มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะของ Storytelling with Data นะคะ การพูดการ present ทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะอาชีพอะไรมันมีข้อมูลเยอะแยะหมดละค่ะ ซึ่งวันนี้อาจารย์อยากจะมาเล่าให้ฟังเป็น finale ตอนสุดท้าย โดยการพูดถึงเรื่องการถ่ายทอดเรื่องราว ตัด น้ำให้เหลือแต่เนื้อ อันนี้มาจากในเล่มนี้นะเขาเขียนดีมาก ตัดน้ำให้เหลือแต่เนื้อ หรือตัดบัวอย่าเหลือใยตัดใจต้องทำเหมือนนักดีไซน์ ดีไซน์คืออะไร ดีไซน์คือการคิดถึงว่าผู้ฟังอยากได้อะไรค่ะ อาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ได้มาจากหนังสือเล่มนี้ จะได้ไม่ต้องไปกวนลิขสิทธิ์เขานะคะ อาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างว่า สมมุติว่าเรามีบริษัทคู่แข่ง 3 บริษัท ตอนนี้นะคะ A B C จากนั้นแล้วเนี่ย อาจารย์อยากจะแสดงให้เห็นค่ะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย บริษัท ที่กำลังตีตื้นขึ้นมา และมีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นชัดเจน หรือมียอดขายเพิ่มขึ้น คือบริษัทคู่แข่งของเราเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราทำเป็นอย่างนี้ค่ะ ตอนแรกเวลาที่เราจะเล่าเรื่องราว step แรกเขาบอกอย่างนี้ค่ะ เป้าหมายเนี่ยเราอยากจะให้คนฟังรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงอะไร มันเป็นกราฟเส้นใช่ไหมคะ ของอาจารย์อาจารย์อยากให้คนรู้ว่า บริษัทมือถือ A เนี่ย ในปีนี้ยอดตกมหาศาล เนาะอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่อยากให้รู้ แต่ ยอดตกใช่ไหม แต่ทำไมบริษัท B ยอดขายถึงขึ้น อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่อยากให้ทราบ เพราะฉะนั้นเราจะแสดงยอดขาย 4 ปีจนถึงปีนี้ แล้วทำให้เห็นยอดที่มันตัดกันในปีนี้ที่เปลี่ยนแปลงไป จากนั้น เป้าที่ 2 ค่ะ เราอยากให้รู้การเปลี่ยนแปลง Data Insight คือเราอยากให้รู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนแปลง อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยเวลาที่อาจารย์คุยกับน้องๆในทีมเนาะ อย่างเช่นเรามียอดขายเดือนนี้ตก คือยอดขายตกอะเรารู้อยู่แล้ว แต่เราต้องไปหาเพิ่มค่ะว่าทำไมถึงตก ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องยาก เราต้องไปถาม Finance ถาม Marketing อย่างเช่นของอาจารย์เนี้ยทำไมยอดขายหนังสือตก อ๋อ เพราะว่าร้านปิด ถ้าร้านปิดแปลว่าคนต้องมาซื้อออนไลน์สิ อ้าว แต่ว่าคนก็ไม่ซื้อออนไลน์ แสดงว่ายังไง คนไม่ชอบหนังสือเราแล้ว หรือว่าคนไม่ได้เห็นหนังสือเราทางออนไลน์ เห็นยังคะ คือเล่าให้เห็นการเปลี่ยนแปลงและวิเคราะห์เพิ่มค่ะว่าทำไม เช่นในตัวอย่างเนี้ยทำไมยอดบริษัท A ถึงตก แล้วยอดบริษัท B ถึงขึ้น เราก็ค้นพบว่าบริษัท B มีโปรโมชั่นสำหรับการโทรเครือข่ายเดียวกัน ในขณะที่บริษัท A ไม่มี เห็นไหมคะ เนาะ อันเนี้ยอาจารย์เป็นตัวอย่างสมมุติง่ายๆ แต่อยากให้พวกเราลองไปหาดู มันยากค่ะ ทำกราฟไม่ยาก แต่ว่าการไปหา insight ว่าทำไมมันมาตัดกันเนี่ย อันเนี้ยยากเนาะ แล้วสุดท้ายท้ายสุด การเปลี่ยนแปลง ทำไมเปลี่ยนแปลง สุดท้ายแล้วจะให้ทำอะไร recommendation อันนี้จากในนี้เลยนะ เขาเขียนเลยนะ เนี่ย การศึกษาเนาะ ให้มีข้อเสนอแนะชัดเจน แล้วจะให้คนฟังทำอะไร จะให้อนุมัติงบหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าอาจารย์ฟังอยู่ อ๋อ ถ้าสมมติว่า เอ้ย ยอดบริษัทเราตก บริษัทเราเป็นบริษัท A ใช่ไหมคะ บริษัท B ขึ้น เอ๊ะ แสดงว่าอยากให้อาจารย์ทำโปรคนโทรเครือข่ายเดียวกันเหรอ ยังไม่จบค่ะ ถ้าอยากให้ทำแล้วมันมีสถิติว่ายังไง เราจะได้กำไรจริงหรือเปล่า เห็นภาพยังคะ คือมันเป็นการคิด step ต่อไปไม่ใช่ว่า เออเนี่ย เพิ่มก็ดีนะ แต่ไปศึกษาต่อการประชุมครั้งหน้า จริงๆแล้วการ present ที่ดีอาจารย์คามารีบอกว่าคิดไปเลย 2 step เสมอค่ะ เขาเรียกว่า two step presentation คิดไปเลยว่าคนที่เรา present ให้ฟังอ่ะเขาจะต้องไป present ให้นายต่อ present ให้ลูกค้าต่อหรือเปล่า คิดเผื่อไปเลยว่าเขาอยากได้ข้อมูลอะไร แล้วยื่นให้เขาหยิบยื่นให้เขา อย่างเช่นอย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าเฮ้ยเราทำโปรคนโทรเครือข่ายเดียวกันเถอะจากนั้นมัน work อาจต้องทำต่อมาว่าถ้าทำแล้วอ่ะเราจะมีกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ แสดงการเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บมี projection เกิดขึ้น แยกเป็น 2 ทาง แล้วถ้าเราเลือกทางไหนมันจะกราฟขึ้น เลือกทางไหนมันจะเป็นกราฟลง จริงๆอาจจะมีตอน 6 เพราะว่ายังไม่ได้พูดเรื่อง slope กราฟนะคะ ใครอยากเรียนทำนะคะ อันนี้เป็นวิธีคิดเนาะ แต่ใครอยากเรียนทำนะคะ ทางเรามี in-house training สอนเนาะ แล้วก็มีคอร์ส e-learning ถ้าเกิดว่ายังไงสามารถเชิญทางทีมเราไปสอนได้นะคะ เรากำลังจะ advance ขยายเครือข่ายนะคะ ไม่ใช่สอนแค่ Excel ไม่ใช่สอนแค่ PowerPoint เลยมาสอน visualization ด้วย Power BI กับ Tableau ด้วย ถ้าเกิดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เรามีทีมที่ก็ยังขยายอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนน้องๆ นักศึกษาต่างๆนะคะ ถ้าอยากให้ทางทีมเราไปเลคเชอร์ก็บอกได้นะคะ อาจจะเป็นอาจารย์หรืออาจจะเป็นทีมอาจารย์ไปเลคเชอร์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในเพจ BetterPitch นะคะ หรือไปเรียนกับอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่ collegeoflife.academy ค่ะ